แรงงานต่างด้าวหลายคนค่ะอาจจะมีความฝันนะคะว่าอยากพัฒนาตัวเองจากลูกน้องสู่การเป็นหัวหน้าแล้วก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคต ถามว่าทำแบบนี้ถูกกฎหมายไหมคำตอบคือ ถ้าเป็นหัวหน้างานทำแบบนี้ได้เลยค่ะ แค่มีใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้องนายจ้างแต่งตั้งให้เป็นผู้คุมทีม ก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของกิจการเองในไทย ก็อาจจะต้องระวังด้วยนะคะ เพราะบางอาชีพก็เป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเท่านั้น และถ้าเกิดพี่น้องแรงงานต่างด้าวนะคะ อยากทำธุรกิจในไทยก็ต้องมีหุ้นกับคนไทยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 51%ค่ะ และทุนตามที่กฎหมายกำหนด สรุปได้ง่ายๆเลยค่ะว่าพี่น้องแรงงานต่างด้าวสามารถพัฒนาไปเป็นหัวหน้าทีมได้ หากได้รับการคัดเลือก แต่ในส่วนการเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะต้องตรงตามเงื่อนไขก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้หากเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องแรงงานต่างด้าวสามารถกดติดตามบนจอลีนแมนได้เลยนะคะ และนายจ้างหรือผู้ประกอบการท่านไหนค่ะ มีพี่น้องแรงงานที่อยู่ในความดูแล สามารถติดต่อบนจลีนแมนเพื่อดูแลในส่วนของเอกสารแรงงานต่างด้าวได้นะคะ